ชาวรวมพลังแผ่นดินที่เคารพรักทุกท่าน2 ปีมานี้ เราได้ ร่วมกันต่อสู้ กับระบอบทักษิณมา เรามวลชนคนดีทุกภาคส่วนนั้นก็ได้ชัยชนะมาเป็นลำดับลำดับ ระบอบทักษิณก็พ่ายแพ้ไปเป็นลำดับ จนมาถึงวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา กรณีคลิปอัปยศ อุ๊งอิ๊งฮุนเซนนั้น ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ตัดสิน ให้ อุ๊งอิ๊งนั้น ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็หลุดไปจากอำนาจของนายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป นั่นคือความสำเร็จของพลังความดีทุกภาคส่วนในประเทศไทยของเรา จริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่ อุ๊งอิ๊งคนเดียวที่หลุดไปหรอกในเบื้องหลังของอุ๊งอิ๊งนั้นก็คือพลังความชั่วของระบอบทักษิณทั้งหมดใช่ไหม นั่นแหละเพราะฉะนั้นพลังแห่งความดีงามที่ปราบพลังชั่วของระบอบทักษิณนั้น อุ๊งอิ๊งนั้นเป็นนอมินีเท่านั้นแหละเป็นรูปที่โชว์ออกข้างหน้าแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังคือความชั่วของระบอบทักษิณใช่ไหม ดังนั้นพลังความดีของประชาชนทุกภาคส่วนนี่แหละที่สามารถทำลายพลังความชั่วของระบอบทักษิณได้ นะ เราจึงควรภาคภูมิใจควรยินดีนะควรจะมีความสุขที่เราสามารถโค่นล้มพลังเลวร้ายของระบอบทักษิณไปได้นะไปเป็นลำดับลำดับ และครั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยระบอบทักษิณนั้นถูกทำลายนะพลังของเขาฤทธิเดชของเขานั้นไปไม่น้อยหรอกนะ ไปไม่น้อยเพราะฉะนั้นเราควรจะยินดีเราควรจะภูมิใจ กับการเสียสละของพี่น้องทุกท่านนะที่ทำให้ระบอบทักษิณนั้นพ่ายแพ้ไปแล้วพ่ายแพ้ไปไม่น้อยขอยืนยันเลยขอพ่ายแพ้ไปไม่น้อยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยของเรานะเพียงแต่ว่า มันยังมีเชื้อของระบอบทักษิณที่ยังหลงเหลืออยู่ใช่ไหม มันยังเป็นภารกิจของคนดีทุกภาคส่วนที่เราต้องขุดรากถอนโคนระบอบทักษิณให้สิ้นซากใช่ไหม นั่นแหละคือภารกิจของเราที่ต้องมาล้อมรวมพลังกันณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันนี้รวมทั้งติดตามสถานการณ์ต่างๆในภายภาคหน้าต่อไปไม่ว่าจะเป็น กรณีชั้น 14 ที่ศาลท่านจะตัดสินในวันที่ 9 กันยายนนี้นะหรือกรณีอื่นๆที่มี รัฐบาลอื่นเข้ามาบริหารประชาชนคนดีทุกภาคส่วนก็ต้องคอยตรวจสอบต่อไปใช่ไหม นี่คือหน้าที่ของพลเมืองดีที่แท้จริงที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองของเรานั้นอยู่เย็นเป็นสุขได้เจริญอย่างแท้จริงได้ก็ต้องอาศัยพลังความดีของพี่น้องทุกท่านนี่แหละนะ เพราะฉะนั้น นะเราจึงต้องมาหลอมรวมพลังกันทีนี้ ระบอบทักษิณที่ยังเหลือซากให้เราเห็นอยู่นั้นซึ่งสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้ถ้าเราไม่กำจัดให้สิ้นซากไม่ขุดรากถอนโคน สิ่งที่ยังเหลืออยู่คืออะไร สิทธิที่เขาจะตั้ง รัฐบาลสิทธิที่เขาจะเสนอนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยนั้นก็ยังมีอยู่ใช่ไหม อันนี้คือซากแห่งความเลวร้ายที่เราต้องช่วยกันกำจัดให้สิ้นซากใช่ไหม ดังนั้น ประชาชนคนดีทุกภาคส่วน ชาวพลังแผ่นดินทุกภาคส่วน เราไม่เอานายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยใช่ไหม เราไม่เอาการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยใช่ไหม และเราก็ไม่เอาโครงการเลวๆที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลทำมาใช่ไหม และแม้จะได้รัฐบาลคนใหม่เข้ามานะแล้วพยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญนะ ทั้งฉบับเลยเราก็ไม่เอาการแก้รัฐธรรมนูญที่รวมหมวด1หมวด2หมวดของพระมหากษัตริย์ใช่ไหม เราก็ไม่เอานะเพราะฉะนั้นเราก็จะสื่อสารออกไป ให้นักการเมืองได้รับรู้ให้ทุกภาคส่วนได้รับรู้ นะโดยสัจธรรมพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ โดยสัจธรรมพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าถ้าคนดี มีอริยธรรมผู้หยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสไปเป็นลำดับมารวมพลังกันบอกเตือนว่าความชั่วใดที่ไม่ควรทำสิ่งดีใดที่ควรทำถ้าบุคคลใดก็ตามทำตามสิ่งดีนั้นผู้นั้นย่อมได้รับความเจริญใช่ไหม แต่ผู้ใดดื้อด้านไม่ทำตามนั้นน่าดื้อด้านทำความชั่วต่อไปผู้นั้นย่อมเสื่อมไปจากสิ่งดีงามผู้นั้นย่อมพบกับความพินาศชิบหายใช่ไหม เหมือนกับที่เป็นมาแล้วเป็นลำดับลำดับใช่ไหม นี่คือสัจธรรมเป็นอย่างนี้นะสัจธรรมเป็นเช่นนี้ พลังความดีนั้น นะเป็นพลังที่คุ้มครองคนดีเป็นพลังที่สร้างประโยชน์ให้กับคนดีและเป็นพลังที่ทำลายความชั่วร้ายด้วย นะแต่พลังความชั่วร้ายวิบากร้ายนั้น พลังวิบากร้ายนั้นจะทำลายแต่คนที่สร้างวิบากร้ายนั้นเท่านั้นใช่ไหม นี่คือสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใครคิดพูดทำชั่ว สร้างผลเสียสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นยิ่งสร้างผลเสียให้กับส่วนรวมมากๆพลังวิบากร้ายนั้นย่อมทำลายคนชั่วร้ายนั้นได้อย่างรุนแรงที่สุดเลยใช่ไหม อันนี้เป็นสัจธรรมแล้วพลังวิบากร้ายนั้นจะทำลายแต่คนชั่วร้ายเท่านั้น นะพลังวิบากร้ายจะทำลายแต่คนชั่วร้ายเท่านั้น นะจะไม่ทำลาย คนดีแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พบว่า พลังแห่งความดีนั้นจะทำลายพลังชั่วร้ายด้วย จะสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับคนดีด้วย แล้วไม่ว่าพลังดีหรือพลังชั่ว จะออกฤทธิ์ในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งช่วงเวลาต่อไปในชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไปนี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชีวิตแต่ละชีวิตได้รับอยู่ในปัจจุบันจึงคือผลจากการกระทำในปัจจุบันส่วนหนึ่งและอดีตส่วนหนึ่งร่วมกันนะเมื่อหมดฤทธิ์แล้วนะส่วนไหนยังไม่หมดฤทธิ์จะรวมกับอดีตและปัจจุบันอีกอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นคนที่มีปัญญาจึงทำแต่สิ่งที่ดีในทุกปัจจุบันใช่ไหม นั่นแหละคือการเพิ่มชัยชนะนั่นคือการเพิ่มชัยชนะให้กับคนดีไปทุกครั้งทุกครั้งและทุกครั้งและเพิ่มพลังพ่ายแพ้ให้กับคนชั่วไปทุกครั้งใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ชาติบ้านเมืองของเราอยู่เย็นเป็นสุขเราก็ต้องมาหลอมรวมพลังกันทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า ธรรมะที่พาการปฏิบัติที่พาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกนะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตกเรียกว่าอปริหานิยธรรมพลังนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าให้คนดีนี่มาหลอมรวมพลังกันทำสิ่งที่ดีงามปราบปรามพลังชั่วร้ายส่งเสริมพลังที่ดีใช่ไหม ทำตามที่พระเจ้าตรัสไว้ในคตสูตรที่1และก็การระงับอธิกรณ์7คือการที่คนดีสานพลังกันติคมประนามประจานเปิดโปงความชั่วของคนชั่วแล้วลงโทษคนชั่วตามกฎสังคมตามกฎหมายคนชั่วก็จะพ่ายแพ้ไปในที่สุด โดยคนดีต้องทำกันอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิริยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้กล่าวเอาไว้ว่าทำดียังไม่ได้ดีเพราะทำดียังไม่มากพอใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ดีเราก็รวมพลังกันทำดีต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องให้มากพอเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีอย่างแท้จริงใช่ไหม ท่านพ่อครูจึงบอกว่ายาวให้เป็นเย็นเรื่อยไป ไขความจริงออกมาให้มากมากหมดหมด เราเปิดเผยความจริงออกไปเปิดเผยความจริงออกไป พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าถ้าท่านได้เตือนใครแล้ว คนดีนั้นได้เตือนใครแล้วนะว่าอย่าทำชั่วให้ทำดีแต่คนนั้นไม่เชื่อคนนั้นไม่เชื่อยังดื้อด้านทำชั่วต่อไปคนนั้นจะได้รับวิบากร้ายได้รับความเดือดร้อนพินาศชิบหายพ่ายแพ้อย่างแสนสาหัสในที่สุดใช่ไหม ส่วนคนดีที่รวมกันทำดีนั้นจะได้แต่พลังที่ทำให้เกิดผลดีทำให้เกิดชัยชนะมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันและทุกวัน เมื่อเรารวมพลังทำดีทุกวันวิบากร้ายที่เราทำมาที่ไปดึงคนเลวคนร้ายมาทำไม่ดีกับเรากับบ้านเมืองของเรานั้นก็จะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พลังความดีที่เราเพิ่มขึ้นไปนั้นก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆและยิ่งคนชั่วมาทำความชั่วกระทบกับคนดีความชั่วของคนชั่วก็จะทำลายคนชั่วและพลังความดีของคนดีก็จะทำลายคนชั่วเช่นเดียวกัน สุดท้ายคนชั่วก็จะพ่ายแพ้ไปคนดีก็จะชนะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนดีทุกท่านครับทำดีต่อไปด้วยใจที่เป็นสุขครับขอบคุณครับ